แตยันไล่อันไล่แมวเด็เสียวผมเป็นยัง่ตรงเหตุเต็มตัวไม่ใหญ่นี่งนะเสียวผมดีไี่ดีมือแล่นเขาสองคนพวกสีนอกรับดีเนาะเสียวเนาะหาถ้ามาตัววัดแต่ได้กับสีนอนอยู่ดีเลิ่อนจำด้วนนี่พวกได้ผู้หักษาเสียวเอากับตัวนู้เป็นคนหักษาเนาะให้เขาหักษาแม่นพอดมันสีดีอยู่บ่หวามันต้องมีการเลี้ยงยากเดียวเสียวเขาบริษ <avent mental Sure> like ัทเบไหวานไหน แสดงว่เปลี่ยนเวทยามกันในบ่เสียวว่ากนแนวบ่ได้เนาะสิให้แต่กูหักษาผู้เดียวบัดันสียากูสอโอ้ยบ่ได้เือเอาเสียวคันว่าจะสั่นบ่ยากเฮาสิเป็นคนอเปลี่ยนทยาเองเสียวเออเอาตกลงากว่าจไเอาแต่สิเสียวอีงยแแรงนี่น่ะ แปดมุ้งแรงหาเทียงคืนนี่หาเทียงคืนเห็ตัวเป็นคนยามเขาสีนอนโอเพคงบอเสียวแมนประเด็นเทียงขึ้นหาแจกเลยค่ะบัรจารเทียงคืนหาแจงเขาสีนอนเห็นตัวเป็นคนยามโอเคเนาะสอกตว่าเป็นสี่ก็่อยแน่เว้ยมันต้องเปลี่ยนกันเมื่อกีโง่ตายจริงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียวเชียวตอบไปมึงดุเอียนตว่าแต่แปดมุ้งนี่หาเทียงคืนนี่เห้ตัวนอนเขาย่าแมนประเด็นเทียงขึ้นหาแจก ไอ้ตัวย ah, ja, <A> ่าพ <Bah. S 2> ่อสีน si no? the no? no? ้อยเรแม่คนมเสียวมุดข่าวใจง่ายๆเราเสีเปียกันด้วยหักกันเนาเอาปฏิทิยังจะตามสาวคนว่ามันก็เสียดเนมาแล้วเสียวแู่พขาเทียงขึ้นขน่อยยากมันเนาะประเด้เทียงขึ้นหาแจ่มันดนเขานยยากแม่แล้วมันค้นเพิงพอดีเสียวมันแม่นบาว่าเสียว แม่แม่แน่พนเคลิมหลุดเซียวเออแม่ก็แม่พะสันเอาพสันตอนนี้ให้พวกตนอดก่อนมนบอตุ่ยอเซียวตอนแรกให้ตุนยอพอสีนยออค่้นเสเนาะเอาให้พกเอาพุหัวไปต่นเสียวเอเซียวรับอันสับเรา่องนี้มีเงินงงขอฝากไว้กับตเขาใจบ่ใอ้ตุ่นยดก่อนตัวต้ตัวเป็นพนบิร์เนีป็นพ่ไทยแล้วอยู่บ่เนี่ยเออรสันตุรอดเซียวตุอดเเทียนเทียนเสียคลายไปเล่นผาน สบายฮาเสียามดต้องเป็นห่วงโอ้โหดีใจนอาเป่นกนฮ่าบุ้งเอ๋ยเด็นสมัยใหม่พูเทวาตงสัยเพื่อนห่าเขาประจานแต่หัวคำบไปทีหน่อยยากมันนอบปีนี้สิบสองมุ่งาเจ็มมันนอนเนอยนากมันตัวขนอยนี่างนี้เออเออไอ้บ่ mọi người à, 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 có sự cân nặng của ăn hơ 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 bọn... hơ hơ có hơ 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 đi hơ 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 nhạc, hơ nhạc hơ Bạn hơ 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 นั่งยากเอาอึดอัดนังยากนั่งยากนังยากก็เดินมาสมัยากนอนยากแต่ว่าทนนั่งยากในันเจ็บเดียวนอนยากขกว่าเาแคนยาเพิ่นมาเดินเดือดอนคุยถึงตอนยากคุยแม่แต่วละว้น้องยาพอดีนอนยากนัเก็ขเนี ลอกเสียงเลยลับยากตัวฟังหมอลำคันสั r นแก่อย่าทันเฝ้าโอ้โหยเป็นหางนี้ออกอึด อันมาย้อนเด้อบอนวันกำายเด้อสงสารสงใจลาคิดในใจกันสองเฮาว่าสีเอาโอบเอ้อเอือนก่อนวาสีร้อนใ้มันแล้วขันใส่ใจผู้เป็นเสียเอวพอนใส่เอ้ยเสียวเอ้ยขอถูเด้อขันขอเพื่อนออก ในวันดีแม่นาสิจ้าเจอคนฟังโอ้เอโอ้ยโอ้ยน้อโอ้ยน้อสุพรรณแฟนไปฮือป้าบ่ปาสิริมีอัมีความประเส้ิ เลยสดงตีกบสูงจ่อย้ปดีกเอล่ะไปสักะสังไปไปไปเจ้าคือเสียงคนป่าวะไปด่าบมเป็นขลอนโองนี่อยอันนั้นเต้นก่มากเลยต้งดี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 ปาาดมาดกป่าหาอย่างเด้ยวบัาง่ากดูดูดๆกับฟันนอนยากัฟัน คือจะมีคนมาเป็นแมวนรนนี้นอนดิบครับงสสยหูฝาซื่อสโอ้ยเกือบเสียโอ้ยกันอนเสียดตาวขาคอยก็ไรก็ไ้นอนแบบนีวก็แต่เสียวมันนอนนี่ก็ว่าต้องใส่อาุยไอ้ใจอยู่ไปลกเขาลงไปไปมีตัวก็ไปอันนี้มันเอาเอิ่งเอาอาบุเลยเฮ้ยไม่่ เห็นเท่านี่คอยพ่อขาดแพร่ได้มีปั่นขวาไปเปยังขอเจ้าดีๆปั่น้ำเพืแม่เอาแม่เราี่วยกุมเอาไว้ดีๆและอย่ามาหลักลันเฮ้ยกูสิเอาไฟบน้นเป็นไฟหาเไม่าาไมค่อยได้เจอหรือ ปุ๊ปะแดขออยู่สักว่าสมภาระแม่ปุ๊ปะแดอย่างค่ะถ้ามามาปุ๊ปะแดเข้ามาดอกใครขอมาเลยลําบอบ่ได้ปุ๊ปะแด กวนเหียวเด่าวะสงสัยกินอ่ะเป็นสีายบาดเลือดจะกู้ไม่้องปวดเหียวแห้งเ,เหียวควกำวายควายท่านั้นขอยาดเพื่อ็นินล้างใส่หอก าขาดเลครับยบัคัเลยเกี่ยวเดียวเกินเบียย์กับขับแนวเลยขอคขับตามสมงหนยโอ้ยนอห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 นออมาิสบกร <c oughs> เปวดเยียวเลยปวดที ไปขี่รับวมเบื่อมวกยัไปขี่ให้กูได้หมดไปเจอในรถสูบไห่นอนไปบอกกัเขา่ลยนะเว้ยคิดเห็นเงาอยู่นอี่นี่ามอครับอนคอนวนนี้นั่งขี่แม่มันก้อยคอนเนี่ย

โ็งาคนนี้าสงสัยเงาดูได้ไหมเนาะเออคอนดูดีนะมันมีหางมันคอแกะไเด้อหางมเยสมัยยังวิอยู่วะ่คนเคอนคอนแกโอ้หีสาจอะไอ้ห้ ah, oh. ากิ๊บยัวมัน <het> <finish> <inside> ้ยถึงมันถือฝนไหลเป็นฝุ่นก็จีนเสีนมันกันพอดีมี่เห็นยังบนเปนปาใหญ่ป่านี้โอ้ยกลับมาอยเลย

ก็ไปดอกไปเอาบ้างทำเกมหมวกเขี้ยได้ฮะจะเป็นโอ้ยมันบุตรหมวกเขี้ยจงแหววุ้ยดีขี่ขี่เสียหัวบังเพื่อนเพื่อนใช่ดอกจะขาดแต่บางปลาเออนี่แห่ะแง่ปกครองเส้เจ้าบ่อขีัเสียหัวบ่อตัไเจ้า่ึ่งตานะ

ฮะเสียวเอามาแจงเลยดิเสียวตื่นแจ้วบ่เสียวตื่นเตือสียกว่าแจงแล้วแจงไว้้ม่บ่เสียวเอากมือตัวน้องมแจงแล้วพอกเพิ่นนัดเช้าเพิ่นให้ปด้ไปไปสัเ่กัไปเพิ่นติเอาตเอา ลงกเลยอเเลยเอาตขมาหนเซียไมเงียเอเานไเมึงก้าบอกนิมานี่ล่ากเสยปเเียเอาคีฮะสิาเป็นบ้าอะไรมึง้ใยาเมื่อ้เข้าใจบ่เออกระย่า แต่ว่าบัดนเล็กมากพึ่งเอาขึนไปเมียมึงสิมาดีละจีหาเสียวเมื่อเมื่อเสียวให้ตัวล่องไปเบิ่งแถวนั้นไปบันเถื่อไมนมีตัวแยว่าเป็นควักเหรียญนะเดี๋ยวนี้นะเสียวเปลาอีสานควากเหรียญเสียวเขาดีบนได้ไหมเงินจังทีบนได้ไหมที่แทบขาดตัวเรื่องนี่นะมึงอย่กสิมาหยอกเสียวแยกสิมาหยอกเงินกูนอนอยู่ดีคับตัวบอกไปไผเสียวไปเสียวมึงจะดีละเขาโมได้เอานะเสียว เขาไม่ได้เอาอีดีเขาอาี่ียเขา่ได้เอาอียเขาไม่ได้เอายีด่อนมันแมนบัว้านทหาตัวของบวให้ตัวล่องสองคนค่ะแถวนี้ประเทศตัวไปสอนใหม่บงไหนบงหนึงเชี่ยวบบบบ